สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้แนนมาส่องผักในช่วงค่ำคืนนะคะ ผักของแนนตอนนี้เริ่มโตแล้วนะคะ แต่สัปดาห์นี้แนนปิดสวนนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าสวนถ่ายผักให้กับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็เลยมาส่องผักในช่วงค่ำคืนค่ะ ตัวที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้สวยๆนะคะ ที่แนนเคยลงไว้ให้ดูในช่วงที่แนน stream ลงในเครื่องนะคะ ลงในช่อง YouTube แล้วก็ถ่ายทอดสดลงใน Facebook ตัวนี้เป็น Red นะคะ Red Cos เป็น mini cos แดงนะคะ สวยมากเลย ตัวเล็กๆนะคะ ตัวนี้กรอบอร่อยมากค่ะ สวยมากเลย เนี่ย อันนี้โตแล้วนะคะ แนนจะเปิดสวนแล้วก็จำหน่ายได้นะคะ ในช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ใครที่อยากชิมต้องมาลองนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ แนนถึงจะเปิดสวนนะคะ อีกตัวนะคะที่แนะนำเลยนะคะ ไม่ปลูกไม่ได้ก็คือกลุ่มของ Butterhead นะคะ สวยมากเลย อันนี้แนนถ่ายกลางคืนยังสวยขนาดนี้นะคะ สีเขียวจัดเลย Butterhead ค่ะ กรอบอร่อยใครที่ยังไม่ลองต้องลองนะคะ แต่ในช่วงของหน้านี้นะคะ ก็คือหน้าร้อนเขาจะไม่ค่อยขึ้น ขึ้นช่อหรือว่าไม่ค่อยห่อนะคะ อันนี้เริ่มต้นอีกสักสองสัปดาห์ถึงจะเก็บได้ค่ะ ก็เริ่มห่อบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ยังไม่เยอะนะคะ ไม่เหมือนกับช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็เขียวๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะจัดตรงนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้แนนบังแสงนะ อันนี้เป็น cos นะคะ เป็น green cos ค่ะ cos ใบใหญ่นะคะ สีเขียวนะคะ สวยงามมากมายนะคะ cos ก็อร่อยกรอบค่ะ ถ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเราให้ปุ๋ยเข้มเกินไป แล้วก็แสงแดดจัดเกินนะคะ เขาจะมีรอยไหม้ที่ยอดค่ะ ดังนั้นต้องดูแลเรื่องระบบน้ำให้ดีนะคะ สำหรับกลุ่มของคอสนะคะ สวยมากเลย มาส่องให้เพื่อนๆดูนะคะ ในดูว่าผักช่วงนี้ของแนนมีอะไรบ้างนะคะ นี่ อีกตัวนะคะที่แนนจะแนะนำในสวนของแนนนะคะ ที่กำลังสวยเลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะ ก็คือกลุ่มของจิงจูไฉ่นะคะ จิงจูไฉ่ที่แนนจำหน่ายอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ แนนยังไม่ได้รดน้ำเลย เดี๋ยววันนี้มารดน้ำนะคะ จิงจูไฉ่ แล้วก็กลุ่มนี้นะคะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ กำลังโตนะคะ แนนปลูกขึ้นช่ายไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะ ถ้าเขามีใบแท้แบบนี้แล้วแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวให้ปุ๋ยนะคะ ขึ้นช่ายอยู่ประมาณ อ่า สองเดือนกว่านะคะ ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบวันเก็บได้นะคะ เนี่ยค่ะ สองเดือนนะคะ ถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบวันนะคะ เขาก็จะโตนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งได้ประมาณเดือนกว่านะคะ เพิ่งได้เดือนกว่าๆ ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ เริ่มโตแล้ว ในกลุ่มนี้นะคะ นี่เป็นผักชีของแนนนะคะ ตอนนี้เขาขึ้นดอกเต็มไปหมดเลย แนนก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นดอกนะคะ เดี๋ยวให้เขาติดดอกเพื่อที่จะเก็บเอาเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ของเขา ถ้าเราเก็บจากเมล็ดพันธุ์ตัวนี้เขาจะงอกดีมากนะคะ เอาไว้ปลูกต่อค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ อันนี้เป็น Red Oak นะคะ Red Oak ของแนนมีสองสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ตัวแรกเป็น Red Oak แดงน้อยนะคะ ตัวนี้จะขึ้นพุ่มสวยค่ะ แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Red แดงมากนะเนี่ยค่ะ ถ้า Red แดงมากเขาจะมีรัศมีของของกอของเขาจะใหญ่กว่า แต่ใบแหลมกว่านะคะ อันนี้คือ Red แดงมากค่ะ ส่วนตัวนี้คือ Red แดงน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเป็นพุ่มแล้วนะคะ ลงให้ดูวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นี่อยู่ในกล่องนี้หนึ่งสัปดาห์ก็โตไวมากนะคะ มีสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็มีสีแดงน้อยค่ะ ส่วนกล้าผักตัวนี้นะคะ แนนบอกเลยว่าสวยมากเลย แต่แนนยังไม่มีกล่องลงนะคะ กำลังสั่งกล่องโฟมอยู่ ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นคลื่นช่ายนะคะ สวยงามนะคะ ใบสมบูรณ์มากนะคะ พร้อมที่จะลงอ่างแล้ว แต่แนนอันนี้แนนให้ปุ๋ยไปแล้วนะคะ นี่คือท่วมกะละมังเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ใบสวยๆจะจัดนี่เลย ใบแหลมๆแล้วเข้มแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นเซเลอรี่นะคะ แน่นเหมือนกันนะคะ เซเลอรี่สวยงามมากนะคะ มีหลายกระบะเลยนะคะ ที่อนุบาลไว้นะคะ นี่อันนี้เป็นกลุ่มของผักไฮโดค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูกลุ่มของผักกระถางนะคะ สำหรับมุมนี้นะคะ ผักกระถางของแนนตัวนี้แนนปลูกมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของแนน กำลังจะเริ่มติดดอกเริ่มล็อตใหม่นะคะล็อตเดิมนี่คือเหลืออยู่แค่เมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เป็นล็อตใหม่ค่ะ แนนปลูกมะเขือเทศกินสดนะคะ ก็จะมีกลุ่มของมะเขือเทศราชินีมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ตอนนี้ติด ติดดอกเริ่มเยอะแล้วค่ะ อันนี้คือด้านในโรงเรือนเดี๋ยวแนนจะพาไปดูรอบนอกของโรงเรือนกันนะคะ ในกลุ่มของผักกระถางนะคะ ตอนนี้แนนกำลังเร่งปลูกอยู่นะคะ ก็คือเล่นกำลังเร่งเพาะกล้าอยู่เพราะว่าตอนนี้เคลของแนนขาดสวนนะคะ ก็เลยปิด สวนไปนะคะ เดี๋ยวรอสิ้นเดือนมีนานี้แนนจะเปิดสวนอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของผักสวนครัวนะคะ ที่อยู่รอบนอกโรงเรือนค่ะ ดูพริกนะคะ พริกดกมากนี่ถ่ายกลางคืนให้ดูนะคะ เพราะแนนชอบมาส่องหาหนอนกลางคืนค่ะ อู้สวยมากเลยเห็นไหมคะ พริกแนนดกมากนี่เห็นดอกสีขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ ตัวนี้เก็บได้นานมากนะ เป็นพริกหนุ่มนะคะ เก็บได้นานมากเลยเป็นพริกหนุ่ม ในส่วนของกลุ่มนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพริกเครือนะคะ ดูเรือนยอดสวยงามมากนะคะ แน่นมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ตอนกลางวันแนนจะถ่ายให้ดูค่ะ สวยมากเลย แล้วก็สีม่วงๆที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้เป็น Scarlet Kale นะคะ ม่วงจัดเลย เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงมากนะคะ ยังมีอยู่นะคะ สีม่วง ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้โหสวยมากเลย กำลังทอดยอดขึ้นนะคะ แนนได้ทำเป็นรั้วนะคะ เนี่ยค่ะ รั้วไม้ไผ่ แล้วก็ใช้เชือกฟางแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ปลูกทั้งหมดนี้ที่เห็นนะคะ แนนปลูกลงในเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นกระถางสิบนิ้วนะคะ ไม่ได้ใช้กระถางใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยต้นสูงเลย แล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งต่อ อ่า แตก แตกยอดนะคะ ดูสิยอดสวยมากเลย ทั้งยอดนะคะ แล้วก็กำลังติดลูกนะคะ แปลมาแป๊บเดียวตอนมาวันนี้ลูกโตแล้วนะคะ ติดลูกเยอะเลยอยู่ด้านในนะคะ ด้านในแล้วก็ตอนนี้ดอกกำลังออกดอกเยอะเลย ต้องเร่งบำรุงนะ เดี๋ยวแนนจะมาฉีด บี ที นะคะ แล้วก็บิวเรียเมทาไลเซียมค่ะ เพื่อป้องกันเพลี้ยแมลงนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าเขากำลังสวยเลย ต้องช่วยระวังนะคะ ในช่วงนี้สวยมากเลย อู้ มะเขือเทศเยอะมากเลย ใครถ้า อ่า สิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนลูกมะเขือเทศแนนก็จะเต็มต้นเลย ใครที่อยากมาชมผักสวนครัวของแนนนะคะ มาสิ้นเดือนนี้นะคะ รอบฝั่งนี้ก็จะเป็นเคลนะคะ เคลสีม่วงๆ Scarlet Kale ค่ะ สีม่วงจัดเลย นี่ขนาดถ่ายกลางคืนม่วงจนเป็นสีชมพูเลยนะคะ แล้วก็มีปูเล่นะคะ ปูเล่ตัวนี้นะคะ เจอเพลี้ยแล้วก็หนอนไปแนนก็เลยเด็ดยอดนะคะ ปรากฏว่าเธอแตกกิ่งได้เยอะมากเลย แตกตานะคะ ออกเยอะเลยนะคะ ปูเล่ แล้วก็มีหยิกสีเขียวค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหยิกเขียวนะคะ แล้วก็ไดโนเคลนะคะ นู่นเยอะเลย เดี๋ยวรอเปิดสวนนะคะ มาเจอกันนะคะ เคลของแนนตอนนี้ก็กำลังเร่งปลูกอยู่นะคะ เร่งปลูกต้น ต้นอ่อนค่ะ ต้นสำหรับส่งนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ มาส่องผักช่วงค่ำคืนค่ะสำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะ จะไม่ถ่ายคลิปก็ยังคิดถึงกันอยู่ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ สวนผักในสวนช่วงนี้นะคะ มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวสำหรับเคลเดี๋ยวแนนจะถ่ายในช่วงกลางวันให้ดูนะคะ วิธีการลงก้าเคลแล้วก็การเพาะเคลนะคะ ให้กับเพื่อนๆดูค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปของแนนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ